อืม ว่าไงดี เอ่อ ต้องรอการเข้า Minecraft กัน ชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกของ Minecraft อืม เดี๋ยวเราจะทำเป็น part part ไป เสียงรบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยชิบหายละ คลิปนี้จะมีคำหยาบ อืม อ่าเปิดมาวันแรก มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สร้างโลกไปกัน ต้องรอกันเข้ามาครับ เรา อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเกมไปกันก่อน สำหรับใครที่ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามกันด้วย หนึ่งร้อยวันได้ไหมครับที่อยู่ในมือถือ กดเข้าเกมไป กด เข้าโลกที่เราสร้างไว้ไป จะเป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่ แปดจุดสิบสี่ นะ แปดจุดสิบแปด นะครับ อืม เข้าโลกไป วันแรกเราจะตัดไม้กันไหม แต่ผมแอบเล่นแบบหน่อยหนึ่งกันละ part ที่หนึ่งกันแล้ว หนึ่งเราจะทำเป็น part part ไปกัน ต้องรอเข้าหน่อยอีกหลายนาทีเลย เอเดลฟาร์มาเด เออจะมีเสียงเลื่อนนะนะ เออไอไม่ชอบกำลังดู ไอพวกรัฐทุย ไออาอี อะ ในรัฐทุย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 รัฐทุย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  ไอพวกรัฐทุยแบบแบบแบบ อ้าเมื่อไรมึงจะได้ลงเซตให้กูไอ้เหี้ย ไอ้หนูรัฐทุย หมูปิ้งมาแล้วใครที่อยากกินบ้าง ผมครับ มึงไม่ใช่ไอ้เหี้ย อ่า พอพอจะติดแค่สิทธิ์ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ เสียงมันก็จะไม่ค่อยชัดกับอันเนี้ย นี่ผมก็ไปตัดไม้รอแล้ว เมื่อกี้มันไม่ยอมอัดให้ผม พอเราตัดไม้ก็เสร็จแล้วเราก็ต้องคาตัวครับ เดี๋ยวเจ้าหัว ก็ไปคาไม้กัน เดี๋ยวผมจะกลับด้านในการครับ มันจะไปกลับด้านบ่อยหน่อย ใครที่ดูไม่ต้องกลับด้านตามนะ ครับของมาครับของมาครับของมาครับไม้มา ในวันแรกผมก็ครับไม้มาแล้ว พอครับไม้มาเสร็จเราก็ต้องมีตัวคราฟกันใช่ไหม ครับตัวคราฟมา แล้วผมจะเดินไปอีกหน่อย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 หนึ่ง เออ จะว่าไปแถวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านเลย แล้วก็เดิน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 มาจนเดินนี่ เอาตัวข้ามอ่ะว่าง กดเข้าตัวคราฟกันเลย เออ กดเข้าตัวคราฟมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องคราฟไม้ พื้นฐานของคนเล่นไมน์คราฟไม่มีใครหรอกที่เขาจะไม่ตัดไม้กัน คลิปนี้จะมีความยาวหน่อย ใครไม่ต้องดูไม่ต้องดู เดี๋ยวผมก็ได้ครับ pickaxe มา มาแล้วก็เอาไปไล่ขุดหิน อาจจะหินมึงให้กูขุดเลยเสียเหี้ย อ่ะเครื่องหมุนเอง ขุดเข้าไป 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 เดี๋ยวผมจะเจาะหินตรงนี้แหละ ในการทำเป็นที่อยู่ นะครับนี่ก็จะเป็นการฐานสร้างบ้าน ใครที่ไม่ชอบการสร้างบ้านอยู่แล้วก็ไม่ต้องดู ผมจะเจาะภูเขาทั้งนี้ให้หมดเลย เราจะได้ ขุดไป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 ยาวๆ เขาเฮียนี่ทำไมมันมีกรวดเยอะจังวะ ได้หินประมาณนี้เราก็จะไปเอาไอ้โตเฮียนั่นมา คุณโตครับคุณต้องไปกับผมนะ กูไม่ไป ไม่ไปกูจะตีหน้ามึงแบบนี้ไง จะเรียกว่าไปตัวคำอยู่ไหนนั่นยังไง คลิปนี้คุณจะไม่ได้เห็นอะไรผมนอกจากการตายของผม โปรดใส่หูฟัง ถ้าไม่อยาก หูแตกตาย แล้วก็ครับของต่อ แล้วก็ครับไปขวานเฮีย คลิปนี้ก็จะมีการพูดคำหยาบหน่อย ใครที่ไม่ชอบพูดคำหยาบก็ไม่ต้องดู อย่างนะ เขียนดูให้เต็มที่ คาบไม้มาเลย วันแรกกูก็คาบไม้ ใช่กูต้องคาบไม้สิ มึงให้กูคาบพี่อะไรล่ะคาบหนูคาบหมาคาบหมา คาบหมูมึงให้กูคาบอะไรบอกกูมา ถ้าบอกกูไม่ได้กูจะไม่คาบ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะฮ่าฮ่าผมชอบอ่านคอม อ้าวแล้วกูไปคาบขวานทำไมวะ ไม่เข้าใจตัวเอง คาบขวานคาบ pickaxe บ้านี่มา เอา pickaxe ออกมา ไอ pickaxe มึงมานี่ เป้าหมายของเราคือถ้าเราไปฆ่ามังกรได้คือจบคลิป กูขอบล็อกทางเข้าไว้ก่อนละกัน อุ้ย กูว่าเคลียร์เจ้าซอมบี้เฮียที่มันอยู่หน้าบ้านกู มึงเอาไปอีกนาย มึงจะมาแถวนี้ไม่ได้นะแถวนี้เป็นเขตอนุรักษ์ของซอมบี้ คิดดีแล้วล่ะที่กูบล็อกทางไว้ มึงไม่ไป ไปซ้ายเฮียเดี๋ยวผมขอปรับแสงเพิ่มก่อน เพื่อความมองชัดของท่านผู้ชมทุกท่าน มันก็ไม่ได้มองชัดเฮียแล้วคือเลยนี่หว่า แถมมันยังมีซอมบี้โง่ตรงนั้นอีก ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอตอนเช้า เพราะฉะนั้นผมจะขุดหินแถวนี้ออกไปก่อน มึงต้องไปเสือกเลยได้ไหม กูไม่ได้ด่านะ ไอ้ซอมบี้มึงมานี่มึงมานี่ มึงไม่มาละไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นเพื่อนมึงไล่ฆ่ากูอยู่ มาเล่นที่เช้าเนี่ย พอผมรู้ได้ผมก็เลย รู้นึงไอ้เหี้ยกูได้เสียแมงมุม ไอ้เหี้ยแมงมุม ไอ้โครงกระดูกเดินได้ เฮ้ยทำไมขี้มูกกูไหลวะ กูอยู่แค่หน้ามึงเดี๋ยวมึงไม่เห็นกูจริงสิ เอ่อขาพี่อะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย กดหินไปก่อน เออผมลืมบอกผมลงมัดถือของสองมือ แต่ผมก็ไม่รู้ที่ถือหรอก น่าจะถือแบบนี้ เราก็แบบ บอกรู้วิธีถึงของสองเมืองหน่อยสิ เมื่อไหร่มันจะเช้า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  ขอเถอะ เนื้อจ๋าเร็วๆเออไอ้เหี้ยกูจะไปหาของของกูต่อไอ้สัส เจ้าวัวมานี่หน่อยสิ จะต้องการเนื้อของนาย นายนะเฮ้ยเจ้าวัวเจ้าวัวเจ้าวัวมาทางนี้เจ้าวัวไอ้เหี้ยวัวมึงมาทางนี้ไอ้สัส ไอ้วัวมึงไม่ได้ยินกูที่กูบอกเลย อืมกูเกลียดวัว วัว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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยกูตกใจนะเนี่ยอยู่ดีมาทับสเก็ตกู เอ้ยออกไป อย่ามาแถวบ้านกู จริงๆก็ไม่ใช่บ้านหรอกมันคือภูเขาที่กูเจาะรูเฉยๆ อ้าวออกไปไอ้วัวเหี้ย มึงไม่เข้าใจสิกูบอกเลย ฮะไอ้วัว คุณเห็นสิ่งที่ผมเห็นไหม แอดสลาโต ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ เอาแม่ ไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ my god โอ้ my god my god จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วไอ้หนุ่ม โอ้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นคุณเห็นไหม ดวงอาทิตย์มึงขึ้นที เออเจ๊แก โอ๊ยเจ็บนะแม่
ขึ้นถึงสะพานอะสะพานหลังบ้านอะของ
ปิดประตูกัน จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วโอ้โหจะเช้าแล้ว
เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยท่วมหนักแต่วันเนี้ยไม่เท่าไหร่ ถึงบ้านยายจุอะ ท่อประปาน่ะเกือบเกือบถึงเขาเห็นเขาว่าเกือบเกือบถึงอะ ขาดห้าสิบเซน
กูออกมาได้แล้วโอ้โห
ใช่ห่างห้าสิบเซนน่ะถึงพื้นบ่อ
ไอ้ซอมบี้โง่
เมื่อวานน่ะแรงมาก เมื่อวานเนี้ยฝนตกแรงมากแล้วน้ำมันเยอะ
ไอ้ซอมบี้มึงออกไปไหนก็ไป
โลสูงอ่ะท่วมผ่านถนนไม่ได้อ่ะ อืมหักข้าวโพดแล้วแล้วจากตรงหัวสะพานอ่ะน้ำเข้ามาเต็มเลยล้นคลอง อืม เออแล้วจะมาเมื่อไหร่อ่ะพี่ฝนอ่ะ
ใช้สเต็ปตัวบล็อกสิครับ
อืม ทำไมอ่ะ
จะได้นอนไหมเนี่ย
อืม
เจ้าแกะไปได้แล้ว วอมเดดูซาวอยู่ คุณเห็นไหมนั่น hardcore โอ้โหกูโดนไล่เฮียกูโดนไล่
แต่ว่าฉีดเข็มสอง
กูโดนไล่เฮียช่วยด้ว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 ย
ถ้าฉีดแล้วก็
โอ้โห เฮียเฮียเฮีย
หนูไม่แน่ใจว่า
บุ๋ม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 
ตอนเนี้ยอาจจะเข็มเยอะ
ไอสัตว์ซอมบี้น้ำอ้า hardcore ด้วยอ้า
กองกู้ชีพมันติดกันหลายคน
ไอสัตว์ ให้ดูถึงตอนนี้จบคลิป
ตอนนั้นไม่ติดหรอกแต่ลูกน้องมันติดประมาณหกคนก็เลย มันก็หลายๆอย่างอะแบบเหมือน เหมือนเหมือน